สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับวินนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูคอนโด The Fore นะครับตั้งอยู่ถนนสวนดอกนะครับผมซอย 5 นะครับ เดี๋ยววันนี้ตามวินกันมาเลยนะครับว่าเราจะมารับชมคอนโดกัน ครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของโมเดลของคอนโดเรานะครับผมมีทั้งหมด 4 ชั้น 45 ห้องนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูในโซนของฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำนะครับ ใช้คีย์การ์ดนะครับผม ฟิตเนสของเรานะครับ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับผม มีแอร์ให้ด้วยนะครับ ถัดจากห้องฟิตเนสก็จะเป็นสระว่ายน้ำของเรานะครับ กว้างขวางแล้วก็ใหญ่มากเลยนะครับ ครับเดี๋ยววินจะพาทุกคนไปดูในส่วนของห้องตัวอย่างนะครับ เราก็จะใช้ในระบบคีย์การ์ดเหมือนกันครับผม ได้ความปลอดภัยมากเลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็น mailbox นะครับของแต่ละห้องเลย ครับระบบเปิดประตูห้องนะครับจะเป็นระบบ digital door lock นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งรหัสคีย์การ์ดแล้วก็กุญแจนะครับ สะดวกสบายแล้วก็ไฮเทคมากๆเลยนะเหมาะสำหรับคนยุคเราๆครับผม ครับโซนแรกที่จะพาทุกคนมาดูนะครับ จะเป็นโซนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวเราแถมในส่วนของ โต๊ะกินข้าวให้ด้วยนะครับ ทั้งเซตที่เห็นบนโต๊ะเราแถมให้หมดเลยนะครับ เคาน์เตอร์ครัวของเรานะครับจะใช้ระบบไฟฟ้านะครับไม่ใช้ไฟฟ้านะเป็นตัวกระทะไฟฟ้า แล้วก็ยังมี hood ดูดควันให้ลูกค้าไปได้ด้วยถึงเวลาเราใช้งานเราก็แค่เลื่อนออกมานะครับ จะสงสัยว่า ไอตัว hood ดูดควันเนี้ยอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ ก็คือเราได้ทำการซ่อนเอาไว้ด้านบนนี่เองครับ แล้วก็ในตัวเราก็จะดูดออกไปด้านนอกเลยนะด้านนอกห้องเพื่อทำให้ห้องของเราไม่มีกลิ่นนั่นเองครับ ลิ้นชักอันนี้มีความพิเศษเลยส่วนตัวเป็นคนชอบทำอาหารใช่ไหมครับ ด้านลิ้นชักตรงเนี้ยยังสามารถแยกโซนช้อนและก็อุปกรณ์ต่างๆ ไว้ด้านล่างได้อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลยครับด้านล่างก็จะเป็นไมโครเวฟซึ่งเราแถมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีในตัวของอ่างล้างจานให้ด้วย ถัดจากห้องครัวนะครับก็จะเป็นห้อง living room ที่เราเห็นอยู่นี่เองนะครับผม โซฟา สามารถนั่งได้ 3 ที่นั่งเลยนะครับผม และยังมี ทีวีแถมให้อีก 43 นิ้ว และก็ยังมี ชั้นวางทีวี และชั้นวางของด้านบนแถมไปให้ด้วยนะครับ ห้องนี้นะครับยังไม่พอเรายังมีห้องนี้จะเป็นห้องที่ได้รับวิวที่ดีมากก็คือวิวสระที่ทุกท่านได้เห็นนี้นั่นเองนะครับ และยังมีในส่วนของระเบียงนะครับ ระเบียงที่กว้างแล้วก็ใหญ่มากเลยนะครับนี่สามารถออกมา ดูชมวิวสระว่ายน้ำของเราได้เลยนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ นี่เป็นโซน living room นะครับเนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นโซนห้องนอนของเรากันนะครับผม มาตามวินมาเลยนะครับ ห้องนอนของเรานะครับใช้เตียงขนาด 6 ฟุตนะครับ และในส่วนนี้เรายังแถมในส่วนของ ชุดที่นอนให้หมดเลยนะครับ และ นู่นเลยครับผมวิวของเรานั่นเอง ห้องนี้เราขายจุดเด่นของเราเลยก็คือเป็นวิวสระนะครับวิวสระที่ คือวิวดีมากห้องนี้แล้วยังมีแถมในส่วนของมุ้งลวด แล้วก็ผ้าม่านให้ด้วยนะครับ ในห้องนอนนะครับยังมีตู้เสื้อผ้าขนาด 2 ตู้ใหญ่ ๆ ไปเลยนะครับผมสามารถจุเสื้อผ้าได้เยอะมากนะครับผมนี่ และของเรานะครับมีตู้ขนาดใหญ่แล้วเรายังสามารถสมมติเราอยู่กันสองคนเรายังสามารถที่จะแยกโซนของเราได้ว่าโซนนี้เป็นของเราโซนนี้เป็นของแฟนหรือว่าเป็นของเพื่อนเราก็ได้นะครับ และที่สำคัญคือใส่ของได้เยอะจริง ๆ ครับผมวัสดุที่ใช้ก็ แน่นหนามากเลยครับแข็งแรงทนทานครับแล้วยังก็มีโต๊ะแป้งนั่นตรงกลางอีกนะครับผม ครับผมถัดจากห้องนอนของเรานะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของเรามีขนาดที่ใหญ่และก็กว้างขวางและยังไม่พอยังแบ่งโซนได้อย่างชัดเจนก็คือโซนเปียกและโซนไม่เปียกนะครับ ในตัวนี้เรายังมีในตัวของกระจกบานเลื่อนให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกที่ จะเพิ่มได้โดยที่ไม่ต้องชำระเงินเพิ่มนะครับ แล้วเรายังแถมในส่วนของ rain shower นะครับ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นขนาด 4,500 วัตต์นะครับ ในส่วนของเครื่องโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าจะเป็นของ American Standard นะครับ เราใช้ของที่วัสดุที่ดีเลยนะครับ ครับผมห้องนี้นะครับจะเป็นห้องที่ พิเศษเลยก็คือจะเป็นในส่วนของมีวิวนะครับวิวที่เราเห็นนั่นเองความพิเศษของมันก็คือห้องนี้จะได้รับวิวที่แบบดีมากเลยนะครับเห็นวิวสระและยังมีต้นไม้ที่เราทางโครงการคอนโดของเรานั้นได้ปลูกเอาไว้รอบๆด้วยนะครับ ครับผมวันนี้วินก็พาทุกคนไปดูในทุกส่วนของห้องที่เรานำเสนอไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววินจะมาสรุปในเรื่องของ ราคาของห้องนี้นะครับ ห้องนี้มีขนาดทั้งหมด 34 ตารางเมตรนะครับผมราคาอยู่ที่ 2,700,000 บาท แต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้าทุกคนลูกค้าที่ติดตามจากทางวิดีโอนะครับผมเรามีส่วนลดพิเศษให้เหลือเพียง 2,480,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญสามารถมาดูได้นะครับ อยากให้ทุกคนมาดูจริงๆว่าห้องตัวอย่างของเราของจริงนั้นดีมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองมาชมกันนะครับ ยังไงก็วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนฝาก The Fore ด้วยนะครับ